กระแสดีมากเลยพูดถึงกระแสก่อนรำนำเป็นยังไงบ้างที่ feedback เข้ามาถึงตัวกรีนครับ
ก็ ตั้งแต่เล่นละครมานะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนแบบ DM เข้ามาเยอะ ถามเข้ามาเยอะ
อืม
แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก สิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือแบบ ใน IG ของตัวเองอะไรเงี้ย ยอด follow ก็เพิ่มมากขึ้น แล้วคนก็มาคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็พี่ๆที่รู้จักที่เป็นพี่แฟนคลับ หรือแบบพี่ผู้จัดการผู้ช่วยอะไรเงี้ย ก็จะแบบ ส่งนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยเยอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือนทั้งแบบคำชมเรื่องละครเนาะว่าละครปังมาก
อืม
แล้วก็จะมีข่าวต่างๆที่เขาแบบ ทำข่าวอะเนาะสำนักต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบปังปังปังมากอะไรเงี้ยละครแบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดถึงตัวรำนำพูดถึงตัวนักแสดงทุกคนในเรื่อง อันนี้กินพูดในของตัวกินเนาะก็คือแบบกินได้รับคำจะเรียกว่าอะไรดีอะคำด่าเยอะมากคำด่าในบทของตัวละครของรำนำค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ
กำด่า
คือด่าแบบ
อืม
ด่าได้เจ็บแสบจริงๆอะกินอ่านแล้วกินยังคันๆเลยแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะคนแบบสุดยอดจริงๆ
อืม แล้วกรีนรู้สึก
ค่ะ
รู้สึกยังไงไหมครับ
กินว่ากินรู้สึกดีนะคะกินรู้สึกสนุกดีรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งของชีวิตเพราะว่าตั้งแต่ที่กินเล่นละครมากินไม่เคยเล่นแบบบทแบบนี้มาก่อนอันนี้คือครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าแบบ
เออเออ
การโดนด่าในการรับบทแบบนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอแบบได้โดนด่าก็แบบคือไม่ได้โรคจิตนะแต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบนะสนุกดีอะไรเงี้ยคนก็จะมีมุมมองในการที่แบบ
เออ อ่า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  เออ
แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเขามันไปกระแทกจิตใจเขาหรือไปกระแทกความรู้สึกเขาทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะพ่นคำบางคำออกมาเยอะมากอะไรเงี้ย
เออ เออ เออกรีนรู้สึกยังไงกับการที่ตัวเองเนี่ยจะต้องพลิกมาเล่นบทร้ายทั้งที่ตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็จะเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาเนาะนางเอกแบบว่าโอ้โหรันทดชีวิตแล้วมาอันนี้มันร้ายเลยอ่ะแล้วก็ ถ้าใครที่รู้จักกรีนก็จะรู้ว่า มันไม่ใช่ character ของกรีนเลยอ่ะรำนำอ่ะที่ชอตติดต่อไปแล้วกรีนเห็นบทนี้กรีนรู้สึกยังไง
คือรู้สึกว่าบทนี้ดีอันดับแรกคือรู้สึกว่าเขาอ่านนะคะพอได้เรื่องย่อมาคือเฮ้ยบทนี้ดีมากๆคือแบบเราจะข้ามผ่านมันไม่ได้อะ แล้ว มองย้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราแบบเป้าหมายของเราคือเราไม่ต้องการเป็น แค่คำว่าดาราแต่เราต้องการเป็นนักแสดงที่สามารถเล่นปรับเปลี่ยนได้อยู่กับทุกๆ character ให้ได้มากๆเลยค่ะแน่นอนแหละแต่ละคนก็จะมีเหมือนแกนหลักของตัวเองว่าตัวเองเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราจะแบบ เล่นให้ได้หลากหลายแนวเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งบทเนี้ยก็ค่อนข้างจะแบบดีและส่งเราเลยแหละเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเราออกมาข้างนอกเงี้ยแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์เราได้เล่นบทแบบเนี้ยลองดูไหมลองเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราพลาดโอกาสนี้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพี่นุ่น
อืม
ก๊อตพี่ปีเตอร์ได้เล่นกับค่ายของเชน
อืม
ได้เจอกับพี่โอคาทาเทพแล้วยังแบบ on ช่องวันคือทุกอย่างมันแบบดีอ่ะกินรู้สึกว่าเฮ้ยกินพลาดโอกาสนี้ไม่ได้กินต้องลองดูแล้วแหละ
อืม อืม
กินก็ไม่รู้ว่ากินจะทำได้ดีไหมนะตอนนั้นนะคะแต่กินรู้สึกว่ากินจะตั้งใจทำออกมาให้เต็มที่
อืมอืมอืม อืม
สิ่งที่กินคิดเลยคือว่าพอกินอ่านบทแล้วอ่านบทเนี่ยตัวเนี้ย รู้เลยว่ามันไม่ใช่คนดีแต่ว่าเขามีที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงเป็นคนไม่ดีได้อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งบทมันแบบมันกลมแล้วมันแบบมันสะท้อนชีวิตของคนคนหนึ่งในสังคมนี้จริงๆแล้วเป็นเชนด้วยซึ่งเชนทำแบบเรื่องประมาณอย่างเงี้ยถึงมากๆอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่มันพร้อมไปหมดอะลองดูดีกว่า
อืม อืม อืม
แล้วก็เชื่อว่าอะตัวเองต้องลองดูแล้วลองทำดู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เห็นกรีนเพิ่งไลฟ์ไปในแฟนเพจของตัวเองแล้วก็พูดถึงรำนำที่ตัวเองได้ดูบทบาทที่ตัวเองเล่นแล้วก็เหมือนบอกว่า
ที่เช็ดหัวเหรอคะ
เชซี่ที่เธอเช็ดหัวอะครับ <laughs> keep look character เนาะแบบว่าผมยุ่งตลอดเรื่องเลยนะฮะ
<laughs>
มีแฟนแซวบอกว่าไม่ไดผมบ้างเลยรำนำนะฮะ คือเห็นเธอ
ได้ค่ะ
ไดไหมมาเป็น character
ได้ เป็น character
เห็นกรีนพูดอยู่คำหนึ่งคือกรีนบอกว่ากรีนดูรำนำแล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้100%ยังมีข้อบกพร่องบางสิ่งบางอย่าง
อ๋อใช่ใช่
กรีนรู้
เป็น
สึกยังไงว่าบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงหรือยังไง
คือสำหรับรำนำที่เราจินตนาการไว้มันก็คงเป็นมันจะเป็นประมาณนี้แหละจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกสำหรับการแสดง character แต่ละตัวอยู่แล้วค่ะแต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเราจะรู้ตัวเราเองตัวนักแสดงจะรู้เองว่า
อือฮึ
เราอ่ะจุดบกพร่องที่กินบอกอ่ะน่าจะเป็นเรื่องของทักษะการแสดงประสบการณ์ชั่วโมงบินในการแสดงมากกว่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวรำนำกินรู้สึกว่ากินโอเค
อืม อืม
และอาจจะไปได้มากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเรื่องมันแบบ มีมากกว่า 24 ตอนนะถ้ามันมีแบบ
อืม
50 ตอน 60 ตอนมันก็คงจะไปได้สุดแบบเยอะกว่านี้มีเรื่องอะไรหลายอย่างแต่ด้วยการที่แบบว่าเรามีเวลาในการออกอากาศจำกัดด้วยบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อืม
มันก็แบบได้ประมาณนี้มันก็จะแบบมันก็ใส่เข้าไปแล้วแหละโอเคแล้วสำหรับกินโอเคเลยแต่ว่าที่กินบอกว่ากินมีข้อบกพร่องเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงของกินที่รู้สึกว่าเฮ้ยพอกินได้อยู่กับชั้นครูหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
พี่โอพี่นุ่นพี่เตอร์ก๊อตแต่ละคนคือแบบทุกคนมีความโดดเด่นในการแสดงในตัวซึ่งกินโชคดีมากที่แบบกินได้มาเล่นกับพวกเขาแล้วกินเหมือนได้ดูดซับสิ่งดีๆมาตลอดทุกครั้งที่เล่นทั้งบรรยากาศที่ดีทั้งการแสดงทั้งเวลาแบบเรา
อืมอืม
แสดงคู่กับพวกเขาอย่างเงี้ยค่ะมันแบบมันเหมือนลูกปิงปองอะที่เรารับส่งกันแบบแล้วทุกๆครั้งที่เราออกกองเราก็จะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากตรงเนี้ยตลอด
อืมอืม อืม
รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันพัฒนาการแสดงกินไปแต่ถามว่า
อืม
ที่กินบอกว่ามีข้อบกพร่องใช่กินรู้ตัวว่ามันยังมีอยู่จุดหลายจุดเรื่องคำพูดเรื่องบางอย่างกินก็รู้เพราะกินดูละครทุกตอนกินก็เห็นว่าโอเคตัวเองต้องปรับตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเอาไปพัฒนาในเรื่องต่อๆไปค่ะ
อืม อยากให้กรีนลองให้คะแนนตัวเองได้ไหมครับกับบทรำนำการแสดงของตัวเองลองให้คะแนนตัวเองเต็ม10เรื่องนี้ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดี
ถ้าสำหรับ character รำนำอันนี้กี้ขอแยกเป็น2ประเด็นละกันถ้าในเรื่องของทักษะการแสดงขอเป็นคะแนนอีกอันนึงเนาะแต่ถ้าเกิดสำหรับการเป็นตัวละครรำนำอ่ะกี้รู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ที่แบบ
อ่า
8แล้วกันค่ะ
เออ
อืม
ดีแล้วกับรำนำก็คือแบบคนอินดูแล้วก็
เออ
อยากฟาดทุเรียนใส่แล้วโอเคแล้วแล้วที่บอกว่าทักษะล่ะครับทักษะคืออะไรเราเป็นคนธรรมดาเราอาจจะไม่เข้าใจ
<laughs> ถ้าทักษะการแสดง ใช่คือมันมีหลายๆอย่างอะค่ะทักษะการแสดงอย่างเช่นแบบเรื่องของคำพูดเรื่องของ dialogue เรื่องของการแสดง
อืม
inner outer อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ inside out outside in อะไรเงี้ยเราตัวนักแสดงเองหรือคนที่เป็นนักแสดงด้วยกันก็จะรู้ว่ามันได้ไหมหรือไม่ได้หรือมันอยู่จุดที่แบบโอเคไหมอะไรเงี้ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะไม่มีผิดไม่มีอะไรแบบดีที่สุดนะ
อืม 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 อืมอืม
แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวนักแสดงแต่ละคนสำหรับกรีนอันนี้สำหรับตัวกรีนเองสำหรับการแสดงเต็ม10กรีนรู้สึกว่า
อืม
กรีนให้สัก6แล้วกันค่ะสำหรับ
อืม
อืม
เรียกว่าเราอาจจะยังต้องพัฒนาตัวเองไปอีกแต่บทนี้
ใช่
ก็คือทำให้เราพัฒนาตัวเองมาอีกระดับหนึ่งแล้วว่างั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะ ส่วนตัวเนี่ยพี่ก็ติดตามดูแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็มีฉากหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าอยากจะคุยกับกรีน ไม่รู้กรีนจำตอนที่เข้าฉากนี้ได้หรือเปล่าคือฉากที่กรีนไปมีความสัมพันธ์กับคุณลือนะครับแล้วก็คุณแม่นะฮะคุณแม่มาเห็น แล้วก็ลากเข้าไปที่ห้อง จำได้ไหมแล้วก็ทะเลาะกัน
จำได้
รำนำแกไม่กลัวบาปเหรอแกไม่กลัวตกนรกเหรอ
อ๋อ
แล้วเธอก็ทะเลาะกับแม่เธอแล้วมัน คือเรารู้สึกว่า ฉากเนี้ยมันมีพลังที่ เหมือนกับว่า
บาปคืออะไรสวรรค์คืออะไร
เออเป็น เป็นชุดความคิดของแม่ที่เหมือนจะเป็นตัวแทนของคนที่แบบว่าเอ้ยเชื่อเรื่องบุญบาปกับชุดความคิดของรำนำเด็กวัยรุ่นที่แบบว่า บุญบาปของเขามันคืออะไรมันคือความสุขหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอมีอะไรที่อยากจะแชร์ในฉากนี้ไหมเรารู้สึกว่าเราดูแล้วฉากนี้แล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเออว่ะ รำนำมันก็ มีส่วนที่น่าสงสารเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
สำหรับตอนที่กรีนเล่นบทเนี้ยค่ะแล้วตอนที่กรีนเล่นฉากเนี้ยนะคือที่กรีนอ่านแล้วกรีนแบบ ความเข้าใจที่กรีนเข้าใจคือ รำนำมันอยู่กับความเป็นจริงที่มันจะส่งผลถึงอนาคตบางอย่างเพื่อชีวิตมันกับแม่ของมัน
อืม
ซึ่งความเป็นจริงบนเนี้ยมันถูกหรือผิดอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไปทางไหน
อืม
ซึ่งวิธีการพูดของมันอ่ะมันค่อนข้างฉลาดที่จะพูดนะพูดให้คนเห็นว่ามันมีอีกมุมนึงนะที่คนไม่รู้
อืม
คนมองแค่ว่าเรามาแบบแย่งผู้ชายมันไม่ใช่แค่นั้นอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุและผลของมันว่าทำไมเพราะอะไรทุกคนมันมีเป้าหมายอะ
อืม
แต่ว่ามันอยู่แค่ว่าเราจะเลือกเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นในทางในเวไหนอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีแค่สองทางแหละดีกับไม่ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ซึ่งในเรื่องเนี้ยแม่ก็จะคอยสอนตลอดในบทในตอนเนี้ยแม่ก็จะคอยสอนตลอดว่าแบบเชื่อเรื่องบุญบาปไหมทำไมทำแบบนี้อะไรเงี้ยสำหรับรำนำซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นเพิ่งเรียนจบ เอาง่ายๆเหมือนคนแบบ ฉันก็ไม่ได้แบบว่าจะนับถือศาสนาอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งขนาดนั้นนะคะคือรู้สึกว่า
เออ เออฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องบุญบาปเออ
อ่า ใช่รู้สึกว่าไหนล่ะผลลัพธ์มันคืออะไร
เออ
มันคือยังไงเหรอเพราะสิ่งที่มันทำมันเห็นแล้วว่าพอมันทำแล้วมันได้ผลลัพธ์อย่างที่มันต้องการจริงๆ
เออ
จะมารอบุญบาปแล้วเมื่อไหร่จะได้อะในเมื่อเราก็ไม่ได้เกิดเป็นเหมือนคุณพิงทุกอย่างต้องทำเองสุดท้ายแล้วต่อให้คุณพิงสงสารเราแต่เขาก็ไม่ได้มาให้เงินเรา
เออ เออ
เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำงานแลกเงินเหมือนที่มันบอกว่า
เออ เออเหมือนที่บอกว่า
คุณอาก็ไม่ได้ใช่คุณอาก็ไม่ได้
ไม่ได้อยู่บ้านฟรีนะ
ใช่คุณอาก็ไม่เคยได้ให้เงินแม่ฟรีๆนะแม่ก็ทำงานแลกเงินเหมือนกันน่ะ
อืม
มันมีใครให้ฟรีบ้างมันไม่มีสุดท้ายเราก็ต้องทำเองเพื่อจะได้มันมานี่คือสิ่งหนึ่งที่แบบ เอ้ยมันทะเยอทะยานแต่มันก็ทะเยอทะยานในลักษณะที่ไม่ดีแต่ว่ามันก็ทำเองทุกอย่างมันไม่ได้ไปแบบ
เออ เออ
วิธีการบางอย่างอาจจะแบบโอเคมันอาจจะใช้วิธีการไต่เต้า
เออ
แต่มันก็ทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออ คือพี่ดูฉากนี้แล้วพี่รู้สึก ประทับใจกรีนกับพี่เจี๊ยบด้วยนะครับว่าส่งอารมณ์กันแล้วก็อย่างที่กรีนบอกครับมันเหมือนกรีนพยายามจะทำให้คนดูหรือแม่เนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่กรีนทำอ่ะเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะถูกก็ได้นะในความคิดกรีนว่าแบบ เนี่ยแม่อยู่มันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าแล้วแม่คิดว่าสวรรค์ของแม่คืออะไรเนี่ยอยู่ในอะไรนะลังหมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ห้องนอนเท่ารังหมาขนาดเนี้ย
ห้องเออ
ไม่มีใคร มีความคิดเร็วๆอย่างนี้ได้ นอกจากคนเห็นแก่ตัว ไม่อายต่อบาปบ้างเลย
แม่กลัวบาปแม่กลัวตกนรก แล้วชีวิตแม่ตอนเนี้ย มันเหมือนอยู่บนสวรรค์เหรอแม่ ฮะ เนี่ยเหรอบนสวรรค์นอนอยู่ในห้องเท่ารังหมาแบบเนี้ยเหรอ แม่เลิกคิดเลิกพูดคำว่าบุญคุณที่เขาให้เราอยู่ฟรีกินฟรีสักทีนะแม่ เราก็ทำงานแลกทุกอย่างเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำ เขาจะให้เราอยู่ไหม
แกเลิกเอาความคิดเร็วๆใส่หัวฉันได้ไหมฉันไม่มีทางเชื่อว่าไอ้เรื่องผิดศีลธรรมเนี่ยมันน่าสนุกอย่างแก
คือเรื่องนี้มันสอนหลายอย่างเนาะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยว dialogue พวกเนี้ยมันจะมีมาอีกจริงๆอะมันจะมีก่อนที่จะมี dialogue อันเนี้ยที่เป็นอันที่สองที่เป็นไคลแม็กซ์อันเนี้ยค่ะมันมีอันก่อนอันเนี้ยที่ว่าไม่ว่าจะเกิดยุคไหน
อืม
จะเกิดชาติไหนจะเป็นยุคดึกดำบรรพ์
อ่า
คนก็ไม่เคยแบบคิดที่จะหยุดเรื่องการเหยียดหยามคน
อ่า
มนุษย์บนโลกใบนี้ก็ยังมีการเหยียดหยามคนมองว่าคนแบบแบ่งชนชั้นวรรณะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกมาว่าเขาแบ่งชนชั้นแต่การกระทำบางอย่างเขาจะแสดงออกว่าเนี่ยเขาแบ่งชั้นนะคนนี้คือคนจนคนนี้คือคนชั้นกลางคนนี้คือ
อืม อืม อืม
คนชั้นบนคือคนรวยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งในประเทศไทยเรามันก็ยังมีแบบนี้อยู่จริงๆแล้วเหมือนใช่มันเหมือนรำนำเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนั้นของคนที่แบบโดนถูกเกลียดโดนดูถูกเป็นคนต่ำต้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่ง ซึ่งถ้า อืม อืม คือในอีกเวนึงที่เราไปมองว่าการกระทำของรำนำที่แบบว่าเออไปแย่งผู้ชายไปแย่งสามีเขาเราก็มองในหลักศีลธรรมว่ามันผิดเนาะแต่ในมุมของเขาที่เขาทำอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำเพราะเขาต้องการที่จะถีบตัวชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น่
ใช
เออซึ่งตอนเนี้ยมันขัดแย้งกันอยู่ในความในความคิดพี่นะเพราะพี่ไม่ได้มองแบบว่าชู้สาวอะไรเงี้ยพี่มองสิ่งที่รำนำเฮ้ย
ใช่ค่ะ
background เขาอะเออเนาะ
ใช่ใช่ถ้าตัดเรื่องชู้สาวออกไปนะอันนี้คือเหตุและผลว่าทำไม
อืม
เขาถึงไปทำตึ๊ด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 ต่อไปเพราะตรงเนี้ยแหละค่ะอืม
อืม อืม แต่ก็ต้องวกกลับมาว่าเราก็ต้องอยู่ในศีลธรรมด้วยการแย่งผัวแย่งเมียอันนี้
ใช่แต่เรื่องจริงใช่ต้องอยู่ในศีลธรรม
เออมันก็ไม่ถูก่ต้องซึ่งอันนี้เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยว
ใช มันถูกต้องใช่ค่ะ
ใน ท้ายๆเรื่องละครคงจะมีบทเรียนอะไรให้กับคนดูแน่
โอ้ยมีบทเรียนเยอะมากคือจริงๆเรื่องนี้แบบทุกคนเล่นแบบไม่ได้มีใครขาวสุดและไม่มีใครดำสุด
ๆอืม
อันนี้คือชีวิตจริงๆคือทุกคนแบบเป็นสีเทาแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะแบบเทาแล้วเบนไปทางไหนจะเบนไปทางเทาอ่อนหรือว่าเทาเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เดี๋ยวพี่จะอ่านคอมเมนต์ที่แฟนๆในเพจวันบันเทิงส่งเข้ามาถึงรำนำ สักเล็กน้อยนะฮะ มีบอกว่าฝากบอกว่า
ค่ะ
เล่นดีมากรำนำเล่นดีจนหน้าถีบนะฮะ เป็นจักรยานนี่เขาถีบแล้วนะฮะ
<laughs>
ลอยหน้าลอยตาหน้าตบจริงๆนะฮะลอยหน้าลอยตานี่เป็นการดีไซน์ของกรีนเองเลยไหมฮะเอออย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็ดีไซน์ใส่เข้าไปเนาะ
ก็เพิ่มเข้ามาใช่ค่ะ
อืม
ให้มันดูน่าตบอ่ะ
<laughs> เออเออเออ ช่วงนี้หน้าทุเรียนเขาถามว่าชอบทุเรียนพันธุ์ไหนจ๊ะ จะส่งเปลือกไปให้
อ๋อ ส่งเนื้อได้ไหมอ่ะไม่เอาเปลือก
เขาให้เนื้อคุณเขาให้เนื้อทีมงานนะฮะเขาจะส่งเนื้อมาให้ทีมงาน
อ๋อเอาเปลือกให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วเอาเปลือกไปให้เธอนะฮะก็เป็นเข้ากับหน้าทุเรียนด้วยอันนี้ชมมาแล้วก็มีข้อความหนึ่งชมมานะบอกว่ากรีนแสดงเก่งมากจริงๆชมแหละนะฮะส่วนใหญ่ชมบอกว่ากรีนแสดงเก่งมากดูแล้วอยากตบรำนำนะฮะอยากฝากคำชมให้กรีนนะคะบอกว่าถ้าขาดรำนำไปเนี่ยละครก็หมดสีสันเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
อยากถามว่าได้หวีผมบ้างหรือเปล่า
<laughs>
เออจริงๆก็สังเกตเหมือนกัน
คือแบบ เออคือหัวคือแบบพอเราม้วนผมอะไรเงี้ยค่ะแล้วผมมันก็เลยเหมือนแบบผมกินเส้นเล็กอ่ะมันพันกันง่ายแล้วกินจะชอบเหมือนกินจะมีแบบ
อืม
character ของกินของรำนำในเรื่องมันจะชอบเสยผมชอบสะบัดผมชอบอะไรเงี้ยบางทีผมมันพันกันแล้วแบบบางทีแบบเราเล่นซีนอารมณ์เยอะอะเราก็จะกินอะเวลาเล่นอะกินจะไม่ค่อยแคร์เรื่องผมเท่าไหร่บางทีก็ลืมไปเลยว่าเสยจนหน้าผากเถิกขึ้นไปถึงเนี้ยไม่ได้แบบสนใจเลย
เออเออเออ อืม เออ
จริงๆคือเราสนใจแต่การแสดงสนใจแต่คนตรงหน้าเลยนะแต่คือแบบบางทีก็ต้องสนใจบ้างนะมันจะได้สวยเนาะ
เออ มีคนบอกว่าเป็นนางร้ายเอวลอย อันนี้
อืม
เป็น costume ใช่ไหมที่ดูแลให้เรื่องของ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
การใส่เอวลอย
เอวลอยตลอด
เอออยู่บ้านก็เอวลอย
จนมีคนบอกว่าเป็นลูกคนใช้จริงเหรอ คือถ้าคือแบบว่าถ้าฉันแบบเป็นคุณเรือฉันแบบ คงไล่ออกจากบ้านไปแล้วหรือไม่ก็ถีบออกไปแล้วก็คือแบบใส่เอวลอยได้ยังไงอยู่ในบ้านเขาเป็นแค่ลูกคนใช้อะไรอย่างเงี้ยเออเป็น character รำนำ
เออนะ แล้วก็เรื่องนี้เขาบอกว่าร้ายที่สุดแรงที่สุด
จะให้รำ
แล้วก็
ตามที่รำอยู่จบบ้างหรือเปล่าไม่รู้
love scene กับพี่ปีเตอร์ดูเดือดที่สุดในชีวิตเลยไหมในชีวิตการแสดง
จริง จริงจริงค่ะนี่ดูเดือดที่สุดเลยถอดเถิดเลยเนี่ยไม่เคยเลยอ่ะนี่คือครั้งแรกเลยอ่ะในภาพนี้คือแบบ
ล่ะ
เลย คืออย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหคือแบบตายแล้วตายแล้วมันจะเริ่มยังไงเนี่ยคือถ้าเกิดแบบสิ้นสุดขนาดนั้นเนี่ยคือเริ่มต้นยังไงวะเนี่ยมันจะต้องขนาดไหนวะเนี่ยระหว่างทางมันต้องยังไงมันต้องแบบ
เออ
คือมันก็จะมีเลเวลของมันในการแบบนึกออกปะคะพี่
แล้วคนทางบ้านว่าไงบ้างฮะ
คะ
December ว่าไงบ้างฮะ
<laughs> ใครเหรอคะ
Mister December
นี่โสดค่ะโสดเห็นไหมคะ
อย่ามาอย่ามา
<laughs> ก็ไม่ว่าอะไรก็ดูนางก็ดูนางก็บอกว่า เออนางก็แบบไม่ได้อะไรอ่ะจะบอกไงนางก็ดูนางก็แบบนางก็ชมนะนางชมว่าเออเล่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบเธอโอเคเลยนะเพราะกินจะชอบให้นางดูแล้วอยากให้เหมือนมานั่งวิจารณ์กันว่าเฮ้ยเธอเราแสดงเป็นยังไงบ้างโอเคไหมดีไหมเธอรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้อยากให้กรีนฝากถึงคืนนี้นะครับ จะเป็นโหจริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าใจว่าสถานการณ์ของโควิดเนาะทำให้ละครของเราที่มันยังถ่ายทำค้างอยู่มันถ่ายทำต่อไม่ได้อะให้กรีนฝาก
ใช่ค่ะ
ติดตามคืนนี้ก่อนเป็นทิ้งท้าย แล้วก็คืนนี้เห็นตัวอย่างแล้วก็แซ่บ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มันต้องติดตามอ่ะ ให้กรีนฝากหน่อย
ใช่ใช่ก็สำหรับคืนนี้นะคะคือก็ยังดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมยังดูเดือดเหมือนเดิมนะคะไม่มีความ ตกใดๆทั้งสิ้นคือทุกอย่างก็ยังแบบพีคพีคพีคขึ้นนะคะก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่าก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งน้ำพิงและของรำนำที่แบบวันนี้รำนำจะขึ้นมาแบบ เท่ากับน้ำพิงแล้วนี่คือสิ่งที่รำนำคิดอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้แบบว่าง่ายขนาดนั้นมันก็จะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันต้องมาประชันกันมันต้องมีการแบบ แข่งกันอีกอะที่แบบรำนำไม่พอแค่นี้สำหรับเขามันไม่พอน้ำพิงก็แบบรำนำมาน้ำพิงก็สู้กับรำนำมาน้ำพิงก็คิดแผนทุกอย่างคือแบบ มันสนุกอะตรงนี้มันจะสนุกมากเพราะฉะนั้นแบบไม่อยากให้ทุกคนพลาดแล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นที่แบบว่ามันแซ่บแล้วมันก็ทำให้เรื่องเนี่ยมันอร่อยมันสนุกมากๆค่ะช่วยกัน คอมเมนต์เยอะๆลงTwitter ใช่ตอนดูก็อย่าลืมแบบว่าปั่น Twitter กันนะคะกินก็จะอยู่ใน Twitter ด้วยอยากรู้ว่าทุกคนน่ะมี feedback ยังไงแล้วก็สนุกกับคืนนี้แค่ไหนจะกินบอกได้เลยว่าคืนนี้ทุกคนต้องไม่ผิดหวังแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ ฟาดฟันกันยิ่งกว่าอาทิตย์ที่แล้วถ้าอาทิตย์ที่แล้วทุกคนแบบยังชอบอาทิตย์นี้บอกเลยว่าโอ้โหมันจะติดตาตึงใจทุกคนมากเพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะคืนนี้ 20:30 นนะคะทางช่องวัน31ค่ะ
อืม
กระเช้าสีดาค่ะ
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ